สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks งานเข้าแบบจัดเต็ม ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันเดียวเราลุยติดตั้งถึง 3 จุด ภารกิจนี้จะวุ่น และน่าตื่นเต้นแค่ไหน และเราแก้ปัญหาน้ำให้ลูกค้าแต่ละที่อย่างไร ห้ามพลาดการรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ เริ่มกันที่จุดแรกกับธุรกิจสะดวกซักที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง วันนี้เราเข้ามาเตรียมความพร้อม ด้วยการประกอบชุดหน้าวาล์วระบบกรองน้ำใช้ โดยใช้ถังไฟเบอร์ 50 ลิตร 2 ถัง ถังแรกบรรจุแมงกานีสและคาร์บอน ถัง 2 เป็นเรซิน พร้อมระบบเกลือล้างสารกรอง เราติดตั้งพร้อมเกจวัดแรงดัน 150 psi เตรียมระบบไว้ให้ครบถ้วน เพื่อให้ลูกค้านำไปเชื่อมต่อกับระบบประปาได้ทันที เมื่ออาคารเสร็จสมบูรณ์ครับ ลุยกันต่อที่จุดที่ 2 ครับ เป็นอาคารพาณิชย์ที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจ หน้างานที่นี่ใช้เป็นน้ำประปา แต่แม้จะเป็นน้ำประปา ก็ยังวางใจไม่ได้ เพราะลูกค้าต้องการความมั่นใจว่าน้ำที่ใช้จะสะอาดที่สุด เพื่อภาพลักษณ์และความปลอดภัยของธุรกิจ สำหรับจุดที่ 2 นี้ เราเน้นความกระทัดรัดแต่ประสิทธิภาพสูงสุด เราติดตั้งถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตร 1 ถัง โดยบรรจุสารกรองสูตรผสมทั้งคาร์บอนและแมงกานีส เพื่อดักจับสนิมเหล็ก กลิ่น และสีที่มากับน้ำประปา นอกจากนี้เรายังเพิ่มชุดกระบอก housing พร้อมไส้กรอง PP เข้าไปอีกชั้น เพื่อช่วยกรองตะกอนละเอียด และสิ่งสกปรกก่อนเข้าสู่ตัวอาคาร มั่นใจได้เลยว่าน้ำที่นี่จะใสสะอาด และปลอดภัยแน่นอนครับ มาถึงจุดสุดท้ายของวันครับ ยังอยู่กับลูกค้าเจ้าเดิม ที่ไว้วางใจให้ PremiumDrinks ไปดูแลต่อที่โรงงานสร้างใหม่ โดยที่นี่เราเลือกใช้ชุดระบบกรองสเปคเดียวกับจุดที่ 2 ทั้งถังไฟเบอร์ 50 ลิตร ที่รวมพลังสารกรองคาร์บอนและแมงกานีส พร้อมเสริมทับด้วยไส้กรอง PP เพื่อบล็อกตะกอนละเอียด เป็นการวางระบบน้ำมาตรฐานเดียวกัน ทั้งธุรกิจและโรงงาน เพื่อความสะอาดและอุ่นใจแบบคูณ 2 ในวันเดียวครับ จบไปแล้วครับกับภารกิจ 3 จุดในวันเดียว PremiumDrinks ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ ให้เราดูแลระบบน้ำทั้งธุรกิจสะดวกซักและโรงงานใหม่ ไม่ว่าหน้างานจะยากหรือเร่งด่วนแค่ไหน เราพร้อมดูแลให้ครบวงจร พร้อมให้คำปรึกษาฟรีทั่วไทย ถ้าชอบผลงานแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ